ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมรายการธรรมปฏิสันถานทุกท่าน อะไรที่เป็นสาระ ธรรมปฏิสันถาน นำมาเสนอแนะ อะไรที่เป็นเรื่องปฏิบัติแล้วได้จริง อาตมาจะนำมาพูดคุย อะไรเป็นเรื่องปฏิบัติแล้วไม่ได้จริงจักไม่นำมาพูดคุย เพราะนั่นไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรสำหรับท่านผู้ชมทั้งหลาย เดี๋ยวจะพากันเสียเวลาดูเปล่าๆแล้วก็จะมาบ่นว่า พระพูดอะไรไม่เห็นเข้าทางเข้าทาง ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ดังนั้นเวลาที่เข้าท่า เรือมันก็เข้าท่า ช้างม้ามันก็เข้าทาง ก็จะไปได้สะดวก เรื่องที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดในวันนี้ ก็คือเรื่องของผลลัพธ์ผลร้าย ผลลัพธ์ผลร้ายก็คือการที่ทำแล้วมันไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ไม่ถูกตามหน้าที่ ไม่ดีตามสภาวะของตนเอง คนเราเกิดมาเนี่ยต้องทำให้ตัวให้ถูกต้องตามหน้าที่ และดีตามสภาวะตัวเอง ผลลัพธ์จะไม่กลายเป็นผลร้าย ดังนั้นเวลาที่ไปเทศที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อเทศในที่นั้นๆแล้ว เวลา เลิกเทศแล้วก็จะมีแหล่ เป็น สอนใจปลุกใจให้พร คราวนี้ในแหล่ที่สอนใจปลุกใจให้พรนี้ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อาจจะไม่ค่อยคุ้น กับการที่พระแหล่ เวลาแหล่นี่เขาแหล่กันอย่างนี้ คือสมมุติว่า หมดเวลาเทศแล้ว เมื่อหมดเวลาเทศในการเทศมหาชาติ หรือการเทศในบางสถานที่โยมเขาบอกว่าขอแหล่ให้พรหน่อยอันนี้เราต้องฉวยโอกาส เราจะต้องฉวยโอกาส ในการที่เขาอยากจะฟังพรแต่สิ่งที่เขาอยาก เอาไว้สุดท้ายเขาเรียกเป็นรางวัล ก็ถือโอกาสปลุกใจปลอบใจสอนใจแล้วก็ให้พร เอาสมมุติว่าอาตมาเนี่ยไปเทศ แล้วก็สมมติว่าท่านผู้ชมทั้งหลายฟังเทศกันมาแล้ว ฟังเทศกันมาจนจบแล้ว ก็เห็นจะต้องลาอาตมาก็จะบอกว่าญาติโยมทั้งหลาย บัดนี้หมดเวลาแล้วนะเห็นจะต้องลากันแล้ว ก็เป็นธรรมเนียมในการที่เราคุยกันมาดีๆ ก่อนจะจากกันก็ไปลามาไหว้ คราวนี้ลาแบบพระก็มีสองแบบ แบบพระเทศ คือลาแบบธรรมดากับไม่ธรรมดา โยมก็จะถามว่าแล้วไม่ธรรมดาเป็นไงเอาก็ลาแบบแหล่ไง จะเอาแบบไหน ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนที่เขาคุ้นวัดเขาบอกเอาแบบแหล่ท่าน ก็จะบอกโยมว่าแต่มันคนละราคากันนะ มันไม่ใช่ราคาเดียวกัน โยมก็จะบอกว่าสู้เท่าไรก็สู้โถคนคุยกันมาได้ดีนะท่าน มีศรัทธาแล้วอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยท่าน บางทีเขาอยากจะฟังพระแหล่ นะ คราวนี้เราเป็นพระมันก็ต้องแหล่ได้ เพราะว่าการแหล่เป็นเครื่องเล่นของการเทศของพระ ก็ หมดเวลาแล้วเราก็ต้องแต่งแหล่ไปสมมติตอนนี้หมดเวลาแล้ว ตั้งใจฟังแหล่นะโยมนะ อวยชัยให้พรกัน เหลือบมองนาฬิกา ถึงเวลา ต้องจากฟังเทศ นานมากเห็นโยมนั่งหาวบางคนเสแสร้งนี่แกล้งมองดูดาวบางคนเหยียดยาวนั่งหลับ ก็มี บางมี ธุระจะไปซื้อข้าวของแอบเดินในย่องย่อง พอเพลอเพ่นนี้ฉันเทศมานานคงรำคาญเต็มที่ถ้านานกว่านี้ นิยมคงระอา นี่ก็ เริ่มต้นไป คราวนี้เมื่อเราเริ่มต้นชนิดก็เอาสภาพความเป็นจริงนำมาแต่ง นั้นท่านผู้ชมก็จะได้มีพื้นฐาน แล้วจะได้เอ๊ะท่านจะคุณแหล่ได้หรือก็แหล่ได้ถ้าแหล่ได้มันก็แหล่ได้นะท่านนะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นงานหลวงเขาก็ไม่นิยมแหล่ งานเทศตอนเช้า ในวันอุโบสถศีลก็ไม่นิยมแหล่ แหล่เขาเอาไว้ตอนเทศมหาชาติเอาไว้อบรมชีพราหมณ์เอาไว้เทศบรรยายธรรม และเพื่อเป็นการที่จะได้ขยายความ นี่เราก็ต้องแต่งไปแล้วก็ แหล่ก็มี ที่โยมเห็นว่าทำนอง อะไรเงี้ยคือกิ้งกากิ้งเกลืออะไร ให้โขให้แข่งอะไรแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกท่านหนึ่งพระท่านจะโชว์ เสียงที่ขึ้นนาสิกกับลูกคอ สองเป็นธรรมเนียมว่า ถ้าลืมเนื้อหรือด้นไม่ไป ก็ใส่ลูกเล็กลูกกึกไว้ก่อน ใส่ลูกกึกถ่วงเวลาไปก่อน ฉันเทศมานานคงรำคาญเต็มทีท่านนานกว่านี้ นิยมคงระอา เทศนา ปริโยสาเนนญาติโยมอย่าเฮเหินห่างเลยนะ ตัวอาตมาในเห็นจะต้องลาโยมญาติที่มาฟังเทศทุกคนจะจากโยมไปโอ้ จะจากโยมไป หัวใจอาวรณ์ถึงคราวจากจรน้ำตาแทบหล่นจากโยมใจบุญผู้มีคุณทุกคนจำใจจำทนโอ้จำจากจำจรไม่มีอะไรให้เป็นของขวัญไม่มีอะไรให้เป็นของขวัญนอกจากคำจำนานเป็นอนุสรณ์ให้โยมสดับโปรดรับฟังพรจะนั่งยืนนอนสุขสิ้นพินโย ให้สุขทางโลก โอ้ ให้สุขทางโลกอย่าโศกรากรรมให้สุขเลิศล้ำนะร่ำรวยอาโค ให้มีรถเบนซ์ขับเล่นขี่โชว์ให้มีวอลโวให้มีซีเอาทุกยี่ห้อเลยกันแล้วกันท่านผู้ชม อยากได้ยี่ห้ออะไรก็นึกไว้ก่อนท่าน ไม่ได้วันนี้มันก็มีวันหน้านะ ก็อยากได้ยี่ห้ออะไรก็ อธิษฐานไม่เพื่อตัวก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัว ให้มีรถเบนซ์ขับเล่นขี่โชว์ให้มีวอลโวให้มีซีตรองนะขี่เฟอร์รารี่รถดีแนวหน้า นี่ก็รายการธรรมปฏิสันฐานหรือทางดีชแนลก็ไปเรียกค่าโฆษณารถเอา ให้มีรถเบนซ์ขับเล่นขี่โชว์ให้มีวอลโว ให้มีซีตรองนะขี่เฟอร์รารี่รถดีแนวหน้าให้มีฮอนด้านะขับดีขี่คล่องให้ขี่เปอร์โยรูปสิงโต ขนองเฟียดฟอร์ดกายกองเงินทองครบครันให้ขี่ปอเช่นะฮาเลบูอีกนะฮอนด้าซีวิกโยมชอบไหมนั่นเชโรกีซูซูกิตามดำริสารพันอีสุสุนิสานเซฟิโลโรลส์รอยคุณโยมผู้ชายคุณโยมผู้ชายอย่าให้ลูกเสียจงดูแลเมียอย่าให้เงาง้อยถือไม้เท้ายอดทองโอ้ ยตะบองยอดพลอยการมีเมียน้อยไม่ใช่เรื่องดีคุณโยมผู้หญิงอย่าเอาใจตัวมันดูแลผัวอย่าให้นายนี้โบราณสอนสั่งโปรดฟังว่าที่เรือนสามน้ำสี่นี้เป็นมงคลลูกหญิงลูกชายฟังไว้เถิดนาลูกหญิงลูกชายฟังไว้เถิดนาพ่อแม่เลี้ยงมาจนเกิดโภคผลอย่าไปลงปลื้มอย่าลงลืมตนนี่มันเยี่ยมมันยนปฏิบัติบูชาเด็กใน